เดี๋ยววันนี้เราพามา ดูกระบะ กระถางนะครับไม่ใช่กระบะนะครับเป็นกระถางโอ้เนี่ยฮะ ได้แล้วครับได้แล้ว นี่เป็นกระถางต้นไม้นะครับความหนาก็ ถือว่า โอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับเนาะ โอ้ดูสิครับ ก็ ต้นทุนนะครับเฉพาะตัวไอ้แปลนนะครับตัว ไอ้ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอะตัว แบบนะครับ พันสองครับ กระถางตัวนี้นะครับความหนาได้ประมาณสักสิบสองนิ้วไอ้ความความ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับสิบสองนิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสัก อ่า เจ็ดนิ้วนะครับเจ็ดนิ้วตัวนี้ประมาณสักสิบสิบสองนิ้วนะครับก็ดูครับ ตอนนี้พันลงกำลังทำการแกะอยู่ครับ เราดูสักแป๊บนึงครับ ว่ามันจะออกมาโอ้โหมาแล้วครับหนึ่งด้าน อันนี้เราต้อง ทาน้ำมันด้วยนะครับทาน้ำมันตรงอ่าตรงนี่ครับก่อนที่เราจะใส่ใส่ ปูนลงไปเราต้องทาน้ำมันก่อนนะครับโอ้โห สุดยอดเลยครับผม นะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะฮะ นี่ กระถางเล็กนั้นกระถางละแปดสิบ กระถางใหญ่นี่ประมาณสักเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยนะครับเนาะ นะฮะ นี่ดูครับ โอ้โห นี่ครับนี่ตรงนี้เป็นฐานขาครับเป็นฐานเขาตัวนี้ก็จะเป็น ตัวกระถางครับผมนะฮะ เอาไปเลยครับผมกระถางละสามร้อยบาท แพงถูกไปไหม ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โห ดูสิครับ
ทาสีได้
เดี๋ยวต้องทาสีด้วยนะครับนี่ฮะอันนี้เป็นกระถางเล็กนะครับแต่กระถางเล็กตัวนี้ไม่มีฐานขานะครับ จะเป็นแค่นี้นะครับเนาะตัวเล็กๆทาสีขาวใส่สีแดงด้วยเห็นไหมครับ นี่อันนี้เป็น สวยงามจริงๆครับนะฮะดูสิครับ กระถางต้นไม้กระถางปลูกอะไรก็ได้ครับเป็นปลูกผักก็ได้ครับจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ นี่ขนาดประมาณสัก หกถึงเจ็ดนิ้วนะครับนี่ก็ประมาณสักสิบถึงสิบสิบสองนิ้วนะครับเนาะเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ก็เหมาะขนาดมือนะครับยก ไม่หนักครับเบาๆนะครับเนาะ สบายๆนะครับอ๋อ เดี๋ยวถ้าทาสีขาวเสร็จแล้วนี่ต้องสวยงามแน่นอนเลยครับผม เหมาะสำหรับคนปลูกผักนะครับคนปลูกผักไม่ควรพลาดคนปลูกต้นไม้ต้องเข้ามาดูนะครับเนาะ นี่จะเป็นกระถางต้นไม้ของ ในโรงเรียนบ้านแม่ปะเหนือนะครับผมโดยการนำของผู้อำนวยการโรงเรียน วิรัตเพ็งสอนนะครับเนาะ ก็มีก็มีแนวคิด ใหม่ๆแปลกๆอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะให้กับ พวกเรานะครับ คนปลูกต้นไม้ได้ชมกันนะครับเนาะ ก็สวยงามนะฮะเราต้อง เก็บภาพก่อนนะครับดูครับนี่เป็นตัวหนังสืออ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย นะครับ ตรงที่เป็นสีแดงก็มีครับเราทาสีเสร็จแล้วทาสีขาวเสร็จแล้วก็จะลงตรงตัวอักษรเป็น สีแดงครับผม อันนี้กระถางละแปดสิบบาทนะครับผมกระถางละแปดสิบบาท ถ้าซื้อในราคาสี่ใบเนี่ยเราจะขายกันสองร้อยบาทนะครับก็คือสี่ใบเลยครับสองร้อยถ้าเป็นหนึ่งใบเนี่ยราคาใบละแปดสิบบาทครับผม กระถางของเราครับโอเคครับผม เราจะทิ้งกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะไว้ มีอะไรใหม่ๆของโรงเรียนบ้านแม่ป่าเหนือเราจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม